เนี่ยมาดิเนี่ย ทีม มาดิทีม
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยมึงวันดีมึงเรียกกูพี่ด้วยดิ มึงบ้าอะไรวะ
อะไรบ้าอะไรนะ นี่เหรอ อะไรเป็นไรเฮ้ย นะทีม
เรียกไม่เล่นเหรอ
เพื่อนเล่นเปล่าทีมฮะ เพื่อนเล่นเปล่า
ไม่มีมึงดูนี่นิสัยไอ้เหี้ย
แล้วมองทำไมอะเนม
ไม่รู้มันมาเรียกแต่มึงคนเดียวมันเรียกกูนี่นะ
อะไรเนม มองอะไร
มึงไปเล่นกับมันไปไปเล่นกับมันไป
เออ เพื่อนเล่นเปล่า
น้ำมันมึงกวนตีนสักวันนึงเลย
อะไรกัน
มึงเป็นอะไร
โอ้ย
เห็นไหมตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมึงเป็นอะไร ฮะ พูดจา เป็นอะไร
เกินไปนะเกินไปนะ
โดนตบปากสักทีดีไหมฮะ กินน้ำไหม กินน้ำไหม
อืม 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 อืมนี่ก็ไม่ทักเลย ไม่ทักเลย
เป็นไรครับเจ็บคอเหรอครับ
ใช่ครับเจ็บคอนิดนึงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมชาวนมัสการและผมแล้วก็ชาวเจ็ดโหลทุกคนเลยนะฮะก็วันนี้ดูจากการแต่งตัวพี่แล้วเนี่ยนะครับผมไม่ต้องเห็นขาแล้วฮะ เดี๋ยวรู้ว่าพี่ไปโดนอะไรมา ก็นี่นะครับผมน้องๆก็อาจจะเห็นแบบพี่แต่งตัวแบบสไตล์แบบว่า
สไตล์อะไรครับ
Korea
คอเลยนะ
ไม่ใช่เกาหลีนะฮะ Korea King คือวันนี้นะครับผมพี่นะฮะคิดไอเดียออกนะว่าคือผมเนี่ยเป็นเด็กแบบว่าเรียบร้อยกับพวกพี่เขามาโดยตลอดนะครับผมคือที่เห็นแบบว่าแกล้งๆเนี่ยคือมันเป็นคอนเทนต์นะครับเพื่อนๆก็คือวันนี้เนี่ยผมจะมาปีนเกลียวนะครับผมนะแก๊งสวยมวยนั่นเองนะฮะก็จะมีพี่เนมกับพี่ทีมนะฮะที่อยู่ตอนนี้นะแล้วก็พี่เสือตอนนี้
อะไร นี่ครับอุดรมาแล้วงอน
ใช่เพราะถ้าปล่อยคลิปนี้พี่เสือก็น่าจะปล่อยพรุ่งนี้พอดีก็น่าจะ ก็คือพี่เสือได้ลาแก๊งหัวฟ้าไปแล้วนะครับก็เสียใจเสียใจมาก ผมเสียใจมากครับผมเสียใจจริงๆผมเสียใจมากเลยเอ้ย
ไปทำอะไรอ่ะปวดขี้เหรอ
ไม่ทักเลย
ไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้พี่เนมกับพี่ทีมอยู่ข้างล่างพี่
ทำไมวะ
เดี๋ยวเราลงไปเปิดตัวแบบเฟี้ยวๆเลยแล้วก็ห้าวๆเลย
ไปนำพี่ไป
เอางี้ถ้าวันนี้ห้าวไม่พอนะครับถ้าคลิปนี้ถึง 20,000 ไลค์เดี๋ยวผมจะแต่งตัวเป็นเด็กช่างมาบุกบ้านนี้ ถ้าคลิปนี้ถึง 20,000 ไลค์
จัดไป
เอ้ยเอาใหม่ขอ 10,000 ไลค์พอไป เดี๋ยวไม่ถึง ไป เนมมาดิเนี่ย ทีม มาดิทีม
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยมึงวันดีมึงเรียกกูพี่ด้วยดิ มึงบ้าอะไรวะ
อะไรบ้าอะไรนะ นี่เหรอ อะไรเป็นไรเฮ้ย นะทีม
ไม่เพื่อนเล่นเหรอ
เพื่อนเล่นเปล่าทีมฮะ เพื่อนเล่นเปล่า
ไม่มีมึงดูนี่นิสัยไอ้เหี้ย
แล้วมองทำไมอะเนม
ไม่รู้มันมาเรียกแต่มึงคนเดียวมันเรียกกูนี่นะ
อะไรเนม มองอะไร
มึงไปเล่นกับมันไปไปเล่นกับมันไป
เออ เพื่อนเล่นเปล่า
น้ำมันมันกวนตีนทุกวันนี่มึงเนี่ย
เป็นบ้าเปล่า นะดูอะไรเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงเหรอดีม กอดคอกูเลยถามจริงครับ
อะไรอะ ดูรถกระบะ
เนี่ยอายุห่างกันเป็น10 ปีไอ้สัตว์ ตีน้ำมึงอ่ะ
เอ้า อะไรวะ
เออเป็นอะไรกันตอนกูง่วงๆเนี่ย
อะไรเนมดูอะไรเนม โอ้ ดูเฟส
เอาไอ้ดีไอ้เป็นอะไรของมึง
นิสัยมันอยู่บ้านมันก็เป็นเงี้ยคนตีนยิ่งหาย เป็นบ้าอะไรดีม แกเกรงใจเจ้าของบ้านมั่ง
ทิ้งขยะดิ เนี่ยกินก็ไม่ทิ้ง ทิ้งขยะเลย
เป็นอะไรของมึงไอ้ดีเอ้ยเป็นอะไร เป็นอะไร ฮะ
<coughs> ทีม แล้วอิ่มอุ่มอะ
มายุ่งกับกูเรียกไงเนียมเลย
อะไรเล่นอะไรใครเล่น
กูเบื่อมึง
เพื่ออะไรเป็นไรเป็นเอ๋อเหรอ
ไม่อยากเป็นเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
ฮะ อืม อืม
อืม อะไรอ่ะ
โอ้ยไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เออพูดครับเป็นแล้วนี่
นะอะไรน้อง
เฮ้ยกูไม่เหมือนไอ้บีมนะกูบอกให้
น้องอย่าห้าวนะน้องอย่าห้าวให้มากไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
มันเป็นอะไรของมันวะ
ไม่รู้แม่
เฮ้ยทีมมะม่วงอ่ะหิวมะม่วงว่ะ
ม่วงอยู่บ้าน
มะม่วงอยู่ไหน
บ้าน
พูดดี
เอามะม่วงอ่ะมะม่วงอยู่ไหน
มึงก็ไปหาซื้อหากินมาถามกูจะรู้ไหมว่าม่วงอยู่ไหน
เอ้า
ฮะ
ก็เมื่อวานยังน่ะ
มึงเป็นอะไรกูถามจริงมึงเป็นอะไรฮะอยู่ดีมึงก็เป็นงั้นเป็นอะไร
กูอยากกินมะม่วง
ก็ไปหากินดิ
ก็ไปซื้อให้ดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้า
ยุ่งกับกู มึงเห็นด้วยช่วงเนี้ย
มองที่อะไรของมึง
อย่านะอย่า เดี๋ยวต้องเอาจริงนะ
มึงไปดู
ไม่ไหวเลย อะไรกัน
มึงเป็นอะไร
โอ้ย
เห็นไหมตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมึงเป็นอะไร ฮะ พูดจา เป็นอะไร
เกินไปนะเกินไปนะ
โดนตบปากสักทีดีไหมฮะ กินน้ำไหม กินน้ำไหม
อยากกินมะม่วง
จะกินน้ำไหม
กินมะม่วง
หลายรอบเลยเฮีย
นี่มึงเรียกใคร
สักทีนี้สักทีนี้ไม่ไหวละ
อยากกินมะม่วง อยากกินมะม่วง
พูดดีๆเข้าใจไหม
พูดกับพี่อะเรียกพี่ด้วยเรียกพี่ด้วยเข้าใจไหม
พูดดีๆ งานต่อจากกู เฮ้ย มึงเล่นอะไรกัน
ไอ้เชี่ยมันไม่เห็นกูเป็นพี่เลยดูดิมันจะเตะกูแล้วเมื่อกี้
บอกอยู่อยากกินมะม่วงก็ไม่ไปหาให้วะ ฮะ
เฮ้ยไม่ชอบพี่ไม่ชอบเล่นอะไรอย่างนี้
เนี่ยไม่เห็นกูเป็นพี่แล้วทุกวันนี้
ดูรุ่นด้วยดูรุ่นด้วยพูดกับคนน่ะดูรุ่นด้วย ใช่มาข่มอย่างนี้ ไม่ถูก เพื่อตัวเอง ช่วยด้วย
พูดอะไรนะ
ครับ
มึงพูดอะไร
อ่ะเปล่าครับ
ฮะ
เปล่าครับ
เมื่อกี้เรียกใครมึงเรียกกูว่าอะไรนะ
เรียกพี่เนมครับ
เรียกกันว่าอะไรนะ
พี่เนมพี่เนม
พี่เนม
พี่เนม
เรียกพี่เนมใช่ไหม
พี่เนม
ได้ยินอีกนะ ไอทีมเล่นได้ ไม่ใช่กับกู ได้ไหม
ครับ
A few moments later.
กูเบื่อมันหน่อยเชี่ยกูขอกลับบ้านนะ
เฮ้ยทีม
ให้มันนอนนี่นะกูแม่ง
ไหนวะ อย่าห้าวให้มันมากทีมเข้าใจปะ ดูรุ่นใหญ่เขาด้วย
กูเบื่อมันหน่อยเชี่ยมึงสั่งสอนแม่งดิ
อิ่มอุ่มอ่ะ ของกู
ไอ้สัตว์สักทีไหม มันเป็นยังไงวะฮะ
เล่นอะไรกันก็ได้นะจะทะเลาะกันก็ได้แต่ถ้าบ้านกูพังกูกระทืบทั้งคู่นะกูบอกให้
โอ๊ย เชี่ย
มาดิ อุ้ย อุ้ยเกินไปนะ ไม่เพลงอะไรวะน่ะ
คือยังไงวะมึงไม่มีความเกรงใจแล้วใช่ไหม
ฮะเพลงอะไรอ่ะ
จะคอย เป็นที่อะไรดี เป็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมันเป็นอะไร เป็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เล่นแม่งดิเล่นแม่งไหม
เป็นอะไรนะ บอกมานี่ดิบอกมานี่บอกมานี่ เป็นอะไร ถอดเสื้อ ไปนั่ง ไปนั่ง
เออเล่นแม่งดิ
ไปนั่งถอดเสื้อ ถอดเสื้อออก มึงใส่เสื้อพี่เสือทำไม
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยมือกู
มึง
มึงตีมันดิมันตีกูทำเหี้ยอะไร หลายรอบมึงเนี่ย
มึงเป็นอะไรดีมึงเป็นอะไรพี่ถามหน่อย
ไม่ได้เป็นไรครับพี่
หลายรอบนะหลายรอบนะ
โอ้ไม่ได้เป็นไรครับพี่
เป็นอะไร
โอ้ย
เป็นอะไร
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ฮะ ฮะ ฮะเป็นอะไร
ไม่
พูดจามาดี
ได้เป็นไรครับพี่ครับขอโทษครับพี่
เรียกก่อนพี่ทีม
ๆอย่ากวนตีน
ขอโทษครับพี่
พี่ทีมพูดก่อน
พี่เนมสวัสดีครับพี่
พี่ทีม
ดีตัวมาแล้วได้
อะไรอะทีม
สัตว์ตี ตีเหรอ ไอ้เหี้ยมึงดูทำดิ
โอ้ยสัตว์ ไอ้เนี่ย
เฮ้ยอย่ามาจับกู
ไอ้เหี้ยมัน
ยังไงวะฮะ ยังไง ครับพี่
ปีนเกลียวใคร จะปีนเกลียวใคร
นี่ครับ
มานะไม่ใช่กูนะ
ครับ ครับ ยังไงวะ ยังไงวะ ยังไง ฮะ ยังไง ยังไง
กวนตีนเลย ว่าไม่ใช่นะอย่างเงี้ย
มะม่วงกูอยู่ไหน ฮะ
ว่าไม่ใช่นะ
มะม่วงกูอยู่ไหน
อยู่บ้านกูมึงจะไปเอาไหมจะไปกู
ไปกันไป
ขอโทษ ขอโทษ
ฮัลโหลพี่
ดูไฟด้วยดูไฟด้วยขอโทษ
ฮัลโหลพี่
ขอโทษนะ
ฮัลโหล
ไม่ได้อีกแล้วครับ
ไม่เอาอีกแล้วครับพี่ ที่หลังอะอย่าห้าวนะ ถามแล้วว่ามะม่วงอยู่ไหนมะม่วงอยู่ไหนก็ไม่เอามาให้สักที
มาหาข้าวกินเองนะวันเนี้ย
ฮะ
มาหาข้าวกินเองนะ
มะม่วง ต้องการมะม่วง
มึงก็ไปกินมะม่วงไปดิพูดแค่อะไร
อย่านะอย่านะ
อยากกินก็ไปกิน
ผมก็ตดอัดหน้าให้หรอก โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคลิปหน้านะครับผมอยากให้ห้าวกว่านี้นะครับแบบเป็นนักเลงมาบุกเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับเพราะว่าคลิปหน้า ผมจะเป็นเด็กช่างมาบุกบ้านเลย เนี่ยพวกลูกกระจอกผมเนี่ยลูกกระจอกผม
จอกหน้าจอกหน้าโป๊ะ
นี่ครับลูกกระจอกผมนะครับ2 คนนะฮะ
จะเล่นแม่งเลยปะ
โอเคทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเฮ้ย
จัดเลยวะ จัดเลยวะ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  เป็นไรอ่ะเป็นไรเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ มีเกี่ยวเหรอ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  ฮะ
เฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรกูไม่เล่นมันเจ็บไอ้เดมโอ้ย กูเรียกก่อน ไอ้เหี้ยกูยอมแล้วไอ้เดมเดมมัน
หยุด ไปว่านะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้เด็กหัดแกล้งด้วยนะครับผม ท้องจริง เจอกัน